ไอทีไม่ใช่เรื่องยาก Digital Age
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Digital Age กับ สอง กนิกาโสภักดี พร้อมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้กับโลกออนไลน์ ที่จะทำให้ ไอ ที ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นปีแห่งเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ เพราะว่ามีนวัตกรรมใหม่ที่น่าสนใจ และในปี สองพันสิบสี่ นี้นะคะ เราจะมาติดตามดูกันค่ะว่าแนวโน้มของเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นนั้นมีอะไรบ้างและน่าสนใจอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ค่ะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่นั้นหันมาใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์พกพาในการเข้าถึงเนื้อหาบนโลกออนไลน์กันมากขึ้น แต่นั่นก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะทิ้งสื่อเดิมอย่างโทรทัศน์ไปเลยทีเดียวนะคะ พฤติกรรม multi-screen ของผู้บริโภคส่วนใหญ่นั้นก็ยังคงเป็นในรูปแบบของ multitasking ค่ะ ที่ดูโทรทัศน์ไปด้วยขณะที่ใช้งานสมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งการทำงานนั้นก็อาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่กำลังรับชม จึงหมายความว่าผู้ผลิตนั้นก็ยังมีโอกาสสร้างสรรค์เนื้อหารายการให้มีความน่าสนใจ พอที่จะดึงดูดสายตาคนดูให้กลับมาสู่จอโทรทัศน์ได้อีกครั้ง หรือไม่เช่นนั้นก็คงต้องหาช่องทางในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมผ่านทางหน้าจอทีวีที่กำลังถืออยู่ในมือนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่คาดว่าจะมาแรงในปีนี้ และก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้ว นั่นก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดสวมใส่ค่ะ ซึ่งก็อาจจะแบ่งได้เป็น สาม ประเภทนะคะ ก็คือสายรัดข้อมือ นาฬิกาข้อมือ และก็แว่นตาค่ะ แต่เห็นว่าสิ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้ ก็คงจะเป็นสายรัดข้อมือไฮเทคนั่นเอง เพื่อที่ใช้ตรวจจับกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น สามารถตรวจสอบปริมาณแคลอรี่ที่ถูกเผาผลาญ ประสิทธิภาพในการนอนหลับ และการออกกำลังกาย อีกทั้งนะคะ ยังมีราคาที่สมเหตุสมผล ใช้งานง่ายด้วย แล้วก็กลมกลืนไปกับชีวิตประจำวันค่ะ โดยที่ผู้ใช้นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนความรู้สึกในการสวมใส่ และก็สามารถติดตามคำนวณหรือว่าตรวจจับกิจกรรมประจำวันนั้นผ่านทางสมาร์ทโฟน หรือว่าแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้น ซึ่งผู้ใช้นั้นสามารถติดตามผลผ่านทางสมาร์ทโฟน หรือว่าแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้น และก็สามารถที่จะแบ่งปันข้อมูลร่วมกัน ผ่านทางเครือข่ายสังคมออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะ นับว่ามาแรงจริงๆค่ะสำหรับเทคโนโลยีชนิดสวมใส่นะคะ เพราะว่าทั้งนาฬิกาข้อมือไฮเทคสายรัดข้อมือไฮเทคก็ออกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้หาซื้อกันแล้วค่ะ แล้ววันนี้สองก็ไม่พลาดที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมด้วยค่ะ นวัตกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ มาต่อกันที่ด้านนาฬิกาข้อมือจาก Adidas miCoach มั่งค่ะ สำหรับผู้ที่รักการวิ่ง แม้ว่าดีไซน์จะค่อนข้าง smart ทันสมัย แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี miCoach Smart Run Sensor ที่จะเข้ามาช่วยวัดระดับการเต้นของหัวใจ ผ่านการจับชีพจรบริเวณข้อมือค่ะ นอกจากนี้ยังมีระบบ จี พี เอส ที่เข้ามาช่วยวัดทั้งความเร็ว ระยะทาง และเส้นทางการออกกำลังกาย ซึ่งจะช่วยคุณนั้นบันทึกสถิติการออกกำลังกายได้ง่ายค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ Adidas miCoach นั้นยังมาพร้อมกับเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม พร้อมบลูทูธไร้สาย ให้คุณนั้นได้ฟังเพลงโปรดในขณะการออกกำลังกาย ก็เรียกได้ว่าออกกำลังกายไป ฟังเสียงเพลงไป ก็ทำให้คุณนั้นมีความสุขกับการออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ ไม่ได้มีเพียงแค่นาฬิกาข้อมือนะคะ ด้านสายรัดข้อมือก็มีเช่นกันค่ะ นอกจากจะมีความเก๋เท่แล้วก็มีสไตล์แล้ว ต้องยกให้กับนี่เลยค่ะ Razer Nabu Smart Band ที่โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีการแจ้งเตือน ผ่านทางสมาร์ทโฟนไปยังตัวเครื่องและผู้ติดตามค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์สำหรับการติดตามข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่การเดินทาง โดยผู้ใช้งานสามารถเลือกรายชื่อผู้ติดตามเองได้ค่ะ เพื่อใช้แสดงตัวตนบนโลกออนไลน์ หน้าจอนะคะก็จะแบ่งออกเป็นด้านบนกับด้านล่างค่ะ ซึ่งหน้าจอด้านบนก็เหมือนกับไอคอนทั่วไป ไว้แจ้งเตือนเกี่ยวกับสายเรียกเข้า อีเมล ข้อความ และก็การอัปเดตผ่านไอคอนต่างๆ ส่วนทางหน้าจอด้านล่างค่ะ ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับข้อความ อีเมล ประวัติส่วนตัวของผู้ใช้งานนั่นเอง เทคโนโลยีในปี สองพันสิบสี่ นี้เรียกได้ว่าน่าสนใจและก็น่าติดตามมากค่ะ แต่สิ่งที่โดดเด่นในปีนี้นะคะ ก็คงต้องยกให้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดสวมใส่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านคงจำได้นะคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสองได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วค่ะว่าวันนี้สองจะมีเซอร์ไพรส์มาฝากคุณผู้ชม แล้วก็ถึงเวลาร่วมสนุกกันแล้วค่ะ เพียงเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ที่หน้าแฟนเพจของ E-commerce Magazine และบอกว่าคุณชอบชิ้นไหนมากกว่ากัน ระหว่าง Adidas miCoach หรือว่า Razer Nabu Smart Band พร้อมให้เหตุผลที่คิดว่าน่าจะโดนใจสองมากที่สุดค่ะ คอมเมนต์ใครโดนใจนะคะลุ้นรับสมาร์ทโฟน หนึ่ง เครื่องทันทีจาก S Welcome มูลค่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งเราเปิดเวลาให้คุณผู้ชมร่วมสนุกภายในคืนนี้เท่านั้นนะคะ อย่ารอช้าค่ะคุณผู้ชมเข้าไปร่วมสนุกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีคอมแม็ก ค่ะ เพราะ ไอ ที ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องง่ายที่คุณเข้าถึงได้ค่ะ สำหรับวันนี้สองและทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีทาง Money Channel ช่อง True Vision สิบสี่ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยนิตยสาร e-commerce